Content เนี่ยทำยังไงมันถึงเขาเรียกว่าดีทำยังไงถึงเขาเรียกว่าจะได้เกิดยอดขาย และ Content แบบไหนที่เราไว้ยิงโฆษณา สวัสดีครับ ผม Tikky Digital Club ครับ คลิปนี้มาคุยเรื่องของการทำ Content นะครับ ถ้าคุณทำ Content เป็นเนี่ยหลายคนบอกว่าจะเห็นยอดขายอย่างแน่นอน อันนี้ก็คือเรื่องจริงนะครับ แต่มีหลายคนมากที่สอบถามมาว่า อาจารย์ครับแล้ว Content เนี่ยทำยังไงมันถึงเขาเรียกว่าดีทำยังไงถึงเขาเรียกว่าจะได้เกิดยอดขาย และ Content แบบไหนที่เราไว้ยิงโฆษณา วันนี้ผมมีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็คนที่เริ่มต้นทำการตลาดสักระยะหนึ่งนะครับ ผมให้แบ่ง Content ของเราเนี่ยออกเป็น สาม ประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งครับเขาเรียกว่า value content ฮะหรือว่า Content ที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มเป้าหมายที่จะเป็นลูกค้าของเรานะครับ การที่เราทำ value content เนี่ยครับมีข้อดีเยอะมากนะครับ ช่วยในการดึงคนที่ไม่รู้จักเราเนี่ยให้เข้ามาสู่ในธุรกิจของเราหรือเข้ามาสู่เพจของเรานั่นเอง เพราะว่ามันจะเป็นการให้ความรู้กับกลุ่มเป้าหมายเขาที่มีปัญหาว่าไอ้สิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เรารู้เนี่ยไปช่วยให้เขาเนี่ยเก่งขึ้น ไปช่วยให้เขาเนี่ยสามารถแก้ปัญหาเขาขึ้นได้อย่างไร และข้อที่สองครับมันสามารถสร้าง engagement ให้กับคนที่อยู่ในเพจของเราเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์ อันนี้คือเรื่องของ value content ครับ แล้วก็ข้อที่สองครับในส่วนของการที่คุณจะทำการขาย คุณจะต้องมีส่วนของ sale content ด้วยนะครับ การที่มี sale content เนี่ยเราไว้หลักๆ ก็คือว่ายิงโฆษณา ไว้ปิดการขายนะครับ และหากคุณมี value content ที่ดี มีคนติดตามเพจคุณเยอะๆนะครับ คุณสามารถ ใช้ custom audience นะครับ คนที่ไลค์เพจหรือ follow เพจของคุณได้ และใช้ sale content นี่นะครับ ยิงเข้าไปปิดการขาย และที่สำคัญคนที่เข้ามาดูในเพจคุณ ผ่านการรับรู้และรู้จักคุณเรียบร้อยแล้ว เมื่อคุณยิง sale content เข้าไปปิดการขาย โอกาสเกิดยอดขายก็จะดีขึ้น และที่สำคัญครับ มันใช้ต้นทุนที่ต่ำเพราะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาเข้ามาหาเราโดยที่เราใช้ value content หรือพูดง่ายๆใช้รูปแบบการแชร์ หรือคุณจะยิงโฆษณา value content เพิ่มเติมเพื่อให้คนเข้าเพจคุณก็ได้ แต่สุดท้ายต้นทุนในการยิงปิดการขายก็ยังคงต่ำอยู่ดีนะครับ ส่วนข้อที่สามครับในเรื่องของกิจกรรมครับ วันนี้คุณไปทำอะไร คุณใช้ชีวิตแบบไหน คุณอาจจะมีกิจกรรมของชีวิตคุณไลฟ์สไตล์คุณสอดแทรกเข้าไปในเพจของเราบ้างก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้คนได้รู้จักเรามากขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งเรามีการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ที่ไหนก็แล้วแต่เราก็สามารถที่จะโปรโมทนะครับในส่วนของกิจกรรมร่วมต่างๆ เหล่านี้เพื่อให้เพจเราเนี่ยครับมันดูมีกิจกรรมร่วมและมีความเป็นตัวเรามากขึ้นนะครับ สรุปนะครับ สาม ข้อ หนึ่ง value content สอง sale content สาม กิจกรรมหรือว่า activity content และ สาม ข้อนี้ถ้าเราจะโพสต์ในเพจนะครับ สัดส่วนที่เหมาะสมนะ ผมแนะนำว่าเราควรจะโพสต์ value content นะครับ ประมาณ หกถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับให้ให้เยอะที่สุดครับให้เขาได้รู้จักเราให้เขาได้เห็นข้อมูลเราให้ความรู้ให้เขาเก่งขึ้นให้กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยสามารถนำความรู้เหล่านี้หรือสิ่งที่เป็นสินค้าหรือบริการเราเนี่ยไปแก้ปัญหาเขาได้ข้อที่สองครับในส่วนของตัวที่เป็น sales content ให้อยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะเราไม่ควรปิดการขายมากนักไม่งั้นเพจเราก็จะกลายเป็น hard sell ส่วนข้อสุดท้ายครับ Activity อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะฮะถ้าเซลล์สิบ Activity อาจจะยี่สิบนะครับเพราะว่าความที่มี Activity ครับมันทำให้เพจเราครับดูไม่ตึงเครียดเนาะถ้าเกิดสินค้าบางอย่างหรือบริการบางอย่างของเราเนี่ยเป็นแบบตึงเครียดอ่ามันจะทำให้รู้สึกว่าเพจของเราเนี่ยมันค่อนข้างดูสบายมากขึ้นนะครับลองนำไปใช้กันดูนะครับ สามอย่างด้วยกันแล้วลองดูซิว่าผลลัพธ์มันจะเกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้างและที่สำคัญที่สุดนะครับในการทำ Content ต่างๆคุณอย่าลืมเรื่องของความถี่ด้วยนะครับความถี่ครับทำในช่วงแรกเนี่ยอาจจะต้องเยอะหน่อยเพื่อให้คนได้รู้จักเรานะครับแต่หลายคนนะครับไม่ได้ทำความถี่ที่มากพอหรือความสม่ำเสมอไม่ได้มันเลยส่งผลต่อในเรื่องของการที่คนมองเห็นเพจเราหรือการที่คนเข้าถึงเพจเราเนี่ยมัน drop ลงไปพูดง่ายๆท้อเสียก่อนนั่นเอง แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ